สำหรับ DOSE นะคะก็เปิดมาได้ หก ปีแล้วค่ะ แล้วก็ จุดเริ่มต้นของการทำร้านจริงๆเนี่ย คือการที่เราอยากที่จะนำวัฒนธรรมกาแฟดีๆ ที่เราได้ไปเรียนรู้มาที่ออสเตรเลียค่ะ เพื่อมาทำกาแฟที่มันดีต่อสุขภาพให้คนอุดรได้กิน แล้วก็เริ่มต้นจากอยากทำกาแฟให้แม่กินค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่ต้องใส่ Coffee-mate ไม่ต้องใส่นมข้นเยอะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่นิ่มได้เริ่มต้นทำร้าน โดยที่ได้แบรนด์ DOSE มาจากออสเตรเลียค่ะ ต้องการหาข้อมูล ต้องการที่จะสอบถามคนเยอะแยะมากมาย แต่ว่า เอ่อพอเราได้ข้อมูลมาเราก็ไม่เชื่อ แล้วก็มีความต่อต้านบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงแรกตั้งแต่ มีสั่งปิดร้าน แล้วก็ไม่ไม่ให้นั่งทานที่ร้านนะคะ ผลกระทบก็เกิดขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ที่หายไปประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พนักงานที่มีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะ ก็ยังต้องดูแลเขาอยู่ ตอนนั้นก็มีความสับสนมากว่า เราจะทำยังไงอ่ะ จะทำแบบไหน จะเดินยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน ใช้เวลาทบทวนนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ปิดร้านมัน มันเหมือนกับว่า สิ่งสำคัญมันหายไป ก็คือ ชีวิตหรือว่า จิตวิญญาณของความเป็นร้าน จิตวิญญาณของการที่มันมันแรงขับที่มันขับเคลื่อนร้าน DOSE อยู่อะค่ะ มันมันเหมือนมันแห้งเหี่ยวไปเลยอะตอนนั้นไม่ได้เปิดร้านเนี้ยค่ะ คือพลังงานมันดาวมากตอนนั้น ก็เลยใช้เวลาทบทวนกับตัวเองอยู่ประมาณอ่าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า อ่าจุดนั้นเรา เราอยู่ในภาวะที่เราดำดิ่งลงไปลึกมาก แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ่อเราต้องยอมรับละ คือ พอวันนั้นนะคะเรายอมรับได้ว่า เอ้ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วมันจะไม่กลับเป็นแบบเดิมอะค่ะ พอจุดนั้นเราก็เลยตั้งคำถาม เริ่มต้นตั้งคำถามใหม่ว่า เราทำอะไรได้บ้างนะคะ จากจากที่ เรา รู้สึกว่าเราสูญเสีย คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราสูญเสียรายได้ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนคำถามของตัวเองว่าเอ่อตอนนี้เรายังอยู่ได้ไหม พอเราตั้งคำถามที่มันถูกกับชีวิตอะค่ะ มันก็ได้คำตอบว่าเราก็ยังอยู่ได้ เราก็ยังไปต่อได้ แล้วเราก็รู้รู้สึกว่า เอ่ ถ้าในสถานการณ์แบบนี้เรายังอยู่ได้ เราก็น่าจะเดินไปต่อ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นก็ พอเราตั้งคำถามกับชีวิตที่ถูกทางอะค่ะ มันทำให้เราเห็นวิธีการ แล้วก็เห็นเส้นทางของการ การ การปรับตัว หลังจากนั้นนิ่มก็เริ่มปรับตัวก็คือหนึ่งเราจะเข้าออนไลน์ยังไง ขาย เทคเอาเวย์ เราต้องทำอะไรบ้าง อ่า แล้วพนักงานของเราจะปรับมาเป็นทำอะไรได้บ้าง เอ่อ ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกเกรงใจพนักงาน กังวลอะไรต่างๆมากมาย พอตอนหลังอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าทุกคนก็ต้องปรับตัว เราเปลี่ยนพนักงานที่เป็นพนักงานบริการก็ต้องออกมา Delivery การทำอาหารที่เป็น อ่า จัดจานสวยๆ ตอนนี้เราก็ต้องปรับมาใส่กล่องให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม อ่า ดึงพนักงานกลับมา แล้วก็เริ่ม อ่า มาช่วยกันคิด เริ่มช่วยกันทำ เริ่ม อ่า ดีไซน์อะไรใหม่ๆ ออกแบบอะไรใหม่ๆ พัฒนาสินค้าใหม่ๆ แล้วก็เริ่มทดลองเมนูใหม่ ของหวานใหม่ๆ อาหารใหม่ๆ แล้วก็เริ่มเข้าสู่ระบบออนไลน์มากขึ้นค่ะ แล้วก็เริ่มจัดเป็น Delivery ส่งถึงบ้าน ส่งฟรีบ้าง มีค่าบริการบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ เหมือนกับเห็นช่องทางของการ การ การที่เราจะ อ่า เติบโตได้ ไม่ใช่เติบโต เราเริ่มที่จะเห็นช่องทางของการที่เรา อ่า ปรับตัว แล้วก็เข้ากับสถานการณ์ตรงนี้ได้อะค่ะ ในสภาวะช่วงนี้ค่ะ นิ่มก็เชื่อว่า ทุกคนก็ อ่า ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราเผชิญกับปัญหา แล้วก็เจอ เรื่องหลายอย่างที่เราคาดการณ์ไม่ถึง แล้วสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ถึงก็คือเป็นเรื่องที่เราไม่ ไม่ต้องการที่จะเจอ ต่างๆนานานะคะ เอ่อ นิ่มเองก็เหมือนกัน แล้วณช่วงเวลานี้ค่ะ ทุกคนก็คงรู้สึก อ่า เหนื่อยท้อนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแก้ปัญหาเยอะ เอ่อ สำหรับนิ่มเอง นิ่มก็ อ่า รู้สึกไม่ต่างจากทุกคน แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่เรา อ่า ได้เรียนรู้ก็คือ เรา ได้รับกำลังใจ แล้วก็เราได้ อ่า ได้สิ่งใหม่ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ ตอนนี้เรา อ่า อย่างองค์กรนิ่มเองอะค่ะ ในช่วงที่มันเจอวิกฤตแบบนี้ค่ะ เรา ได้มีความสัมพันธ์กับทีมงาน ได้มีความสัมพันธ์กับครอบครัว ได้ อ่า เรียนรู้ว่า เรามีคนที่ยืนอยู่ข้างๆอะค่ะ เรา เรามีคนที่จะเดินไปกับเรา เรามีเส้นทางที่จะไปต่อ แล้วก็ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอะค่ะ เอ่อนิ่มเชื่อว่านะคะ แล้วก็ขอ อ่าเชิญชวนทุกคนว่า ลองเชื่อว่าสิ่งต่างๆอะค่ะ มันจะผ่านไป แล้วก็ ยังไงมันก็จะไม่อยู่กับเราไปตลอด มันจะมีวันที่ ฝนเนี่ยหยุดตก แล้วเราก็จะได้เจอ อ่ารุ้ง แล้วก็จะได้เจอแสงแดดที่สดใส